ทองคำมีโอกาสแตะ 5,000 ดอลลาร์ในอีก1ปีหรือไม่ คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ ในขณะที่ราคาทองคำกำลังปรับตัวลดลง หลังจากบันทึกสถิติสูงสุด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประชุมสมาคมตลาดทองคำแท่งแห่งลอนดอน LBMA มองว่าทองคำมีโอกาสแตะ 5,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในอีก1ปี ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 27% จากระดับปัจจุบันแต่ที่น่าสนใจคือนักวิเคราะห์บางรายเตือนว่า ปรับฐาน แรงอาจทำให้ราคาดิ่งลงถึง 3,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งเป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของนักลงทุนอาจพลาดไป ทำไมจึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น และคุณควรตัดสินใจอย่างไร สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าผลสำรวจจาก 106 แบบสอบถามในงาน LBMA ชี้ว่า ราคาทองคำที่คาดการเฉลี่ยอยู่ที่ 4,980.30 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งมาจากสัญญาณความต้องการที่ต่อเนื่อง ทั้งจากธนาคารกลาง และนักลงทุนแต่ที่น่าสนใจคือธนาคารกลางของเกาหลีใต้ บอกกำลังส่งสัญญาณว่าอาจเพิ่มสำรองทองคำครั้งแรกในรอบกว่า 10 ปี ซึ่งอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ตลาดปรับตัวขึ้น ธนาคารกลางเกาหลีใต้มีแผนที่จะพิจารณาการซื้อทองคำเพิ่มเติม ในระยะกลางถึงระยะยาว จุงฮึงซุน ผู้อำนวยการฝ่ายการลงทุนสำรองของบอกกล่าวนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า ธนาคารกลางยังคงมีบทบาทสำคัญในตลาดทองคำแต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่พลาด จอห์นรีดนักวิเคราะห์จากสภาทองคำโลก WGC เตือนว่าความต้องการซื้อจากธนาคารกลางอาจไม่แข็งแกร่ง เท่าที่คิดและหากราคาลดลงถึง 3,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์อาจเป็นสิ่งดีสำหรับตลาด ในระยะยาว เพราะช่วยให้ราคากลับมาอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล นอกจากทองคำแล้วแนวโน้มขาขึ้นยังขยายไปถึงสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ เช่นเงินคาดการณ์ว่าจะแตะ 59.10 ดอลลาร์ต่อออนซ์ภายใน 1 ปีส่วนแพลทินัมและแพลเลเดียม คาดว่าราคาจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในระดับสูง ดังนั้นคำถามสำคัญคือคุณจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ใด และคุณเห็นด้วยกับมุมมองของนักวิเคราะห์ที่เตือนว่าราคาทองคำอาจดิ่งลึกหรือไม่ มาร่วมพูดคุยในส่วนความคิดเห็นเถอะ